โอเคก็สวัสดีครับพบกับผม Creed Kenser ในเกม โอ้โห Snowball เอ้ยไม่ใช่ Snow Golem ทำไมเธอเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหน่ากลัว ฉันอายเหลือเกิน ฉันอายเหลือเกิน <laughs> โอเคก็มาเล่น map ในนี้ก็ไปมีคน request มาฮะเมื่อเดือนที่แล้ว ชื่อของเขาก็คืออะไรนะ นันวัฒเบส นันวัฒเบสเหรอ อ่านไม่รู้อ่านไม่ออกชึบ โอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลาก็เล่นในเนื่องในโอกาส ฮาโลวีน อยู่ game mode update please to load sound ดาวน์โหลดเสียง อ่ะกดอีกอ่ะ โอ้ย โอ้ ผมนี่เอาหูฟังออกแล้ว <laughs> แหมเสียง เธอไม่ต้องน่ารักขนาดนี้ก็ได้นะ อ๋อ you have the right texture pack ถูกต้องแน่นอน ผมใส่ texture pack แล้วอ่ะทำไมไปไม่ได้ เอากดอีกทีลองเสียงระวัง ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้โหเสียง ไม่ เล่นตามความสนุกไม่เอาเนื้อเรื่องนะฮะ อุ๊ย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  อุ๊ยสวัสดีน้อง น่ารักน่าชังเหลือเกินน่าชังมากกว่านะเนี่ย ไปดีกว่า อะไรอ่ะ Watch out for the door slide on the มองออกไปที่ประตู อะไร อุ้ย ไปละ นี้ผมไม่อยู่ละ อือหือ slow effect อะไรมาเพียบ แม่หน้า รูปใครนักหนาไม่รู้ทำไมบ้านหลังนี้เก่า เล่นสักแป๊บสักประเดี๋ยวสักเคี้ยวสักหน่อยก็พอโอ้ โหทำไมเธอต้องมาต้อนรับกันอย่างนี้ แม่ มาแล้ว มาแล้ว ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง อ๋อเหมือนโรงงานเลยแฮะ ที่จริงผมก็เคยเล่นกับคนคนหนึ่งนั่นแหละโอเค โอ้ มีแต่หัว อันนี้หัวตุ๊กตาใช่ไหม เขาทำไม่เสร็จนะฮะ แล้วหัวตุ๊กตาก็เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็ผลิตตุ๊กตาออกมา
This factory is using human heads to make their dolls.
แต่ไม่ได้เล่น จบหรอก โอเค อันนี้ก็ไม่ได้เล่นจบนะ อันนี้มัน โอ้ น่ารัก น่าชัง เอ้ย เอา resource pack ออกได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เพื่อความฮาโลวีน <laughs> เพื่อความฮาโลวีน อันนี้เป็นห้องน้ำ โอเค เข้าใจ ไปต่อ โอ้ย ไม่อยากดูเลย แต่เพื่อความฮาโลวีน เพื่อความสนุก อ๋อ นี่ประตูอะไรอะ ประตูแห่งความสนุกหรือเปล่า ต้องดูปุ่ม ต้องดูอะไรให้ดีๆนะ นับตั้งแต่นี้ไปจะไม่กดปุ่มอีกแล้วนะ ป๊อต ป๊อตเหลือเกิน มีกล่องด้วย กล่อง redstone หรือเปล่า อ๋อ ไม่มีอะไร อันเนี้ย อ๋อ นี่ chest ใหญ่ อันนี้ก็ chest เข้าไป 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 เดินย่อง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  เอาละ เรามาดูกัน ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ตรงเท้าของเรา ตรงนี้ตันนี่หว่า โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแหลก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  ตรงนี้ก็ตันอะ โอ้ย มาเพื่ออะไรเนี่ย มันไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย <laughs> เราเล่น เราเล่นนะ อะไรเนี่ย A little time เวลาเล็กเวลาน้อย มันสามารถ อันนี้ยอง อันนี้วัน มีบางคน เมตร แน่นอน เวลาเล็กๆน้อยๆ อันนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ อันนี้ทางกลับหรือเปล่าฮะ ขอกลับบ้าน เฮ้ย มันไม่ใช่ทางกลับ อันนี้ผมวอนกลับ go back จริงๆนะเนี่ย ตอนนี้ โอ้ ไม่ใช่ทางกลับแล้วอย่างงี้ ผมวอน go back มาก เอ้ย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 มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ซอมบี้ ซอมบี้ใส่หัวการ์ตูนนั่นนะ โอ้ อู้ อุ้ย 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 กลับเถอะ กลับเถอะ อู้ ตกใจ เสียงแถวบ้าน เสียงโทรศัพท์ คงไม่ได้ยินหรอกมั้ง กลับ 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 อุ้ย อันนี้มันอะไรเนี่ย โอ้ มีปุ่มด้วย คุณผู้ชม เจอปุ่มแล้ว กดไหม เบาเสียงนะ เบาเสียงนะ โอ้ย ไม่มีอะไร โอเค ผมเนี่ย <laughs> เอาหูฟังออกเลยอะไม่มีอะไรนะ Good job หมอบอกดีมาก ทำงานได้ดีมาก แล้วกลับไปก็จะเจออะไรสักอย่างแน่นอน โอ้ เจอแล้ว โอเค ทางกลับนี่แหละ สุดโปรด ขอเร่งแสงก่อน เร่งแสงตรงไหน อันนี้เร่งแสงหรือเปล่า ไม่ใช่ โอเค นี่แหละแสงสุดๆ ขอทอชชักหน่อยไม่ได้เหรอ โอเค เราก็ต้องไปทางนั้น อะไรเนี่ย ด็อกเตอร์โฮเกน dead ด็อกเตอร์โฮเกน อะไรสักอย่าง เขาตายแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่อยากมอง โอ้ย อย่ามองนะฮะ อย่ามองนะ อุ้ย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  รอด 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 ไปดิ โอ้ โอ้โห สนุก สนุกเลย เสียงนี้ ไปอีกครั้ง ไปอีกรอบ ไปอีกรอบ โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว เสียงหมดแล้ว เสียงหมดแล้ว เอ๊ะ โอ้ เสียงประตู ไปดิ โอ้ โอ้ กลับเถอะ ไม่ไหวแล้วอย่างงี้ ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ไม่ไหว พอใจยังฮะ อู้ จะค้างอย่างนี้ก็บอกกันหน่อยก็ดีนะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แม่ผ่านมาสักครึ่งชั่วโมงได้ยังเนี่ย จะได้เลิก ไม่อยากเล่นแล้ว ไปเล่นสกายเอลิเมนต์ต่อดีกว่านะ โอ้โห สุดยอด อุ้ย ไอ้พวกบ้า ไอ้พวกบ้า ไปทางนี้ก็ได้มันเนี่ย มันบอกให้ไปทางนี้ มาสิ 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 เนี่ย กระโดด กระโดดเลย พวกบ้าเอ้ย พวกบ้าเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ ไม่มีอะไรทางนั้น ทางนั้นก็ไปไม่ได้ โอเคพอกลับ กลับได้แล้วเด็กน้อย แม่บอกให้กลับบ้าน แม่บอกให้กลับบ้าน เอ้ยทางนี้เราไปยัง ห้องสุขา โอ้ย โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตก กลับบ้านกันดีกว่า go back go back go back อ่ะทางกลับตรงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมกลับไม่ได้ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ลิ้นพัน ก็ถ้าใครชอบก็ ใครอยากเล่นแมปนี้ก็เล่นสนุกสนุก โหลดแมปได้ที่ ลิงก์ด้านล่างนะ ผมจะเอาไว้นะ โอเคนะ ก็ ตัดคลิป